สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ enilus.com นะคะ กับคอร์สสอนการบ้าน Läxhjälp med Joy นะคะ วันนี้ครูก็จะมาพูดในเรื่องของ Frågor นะคะ Frågor ก็คือคำถามนะคะ หลายๆคำถามนี้เป็นรูปพหูพจน์นะคะ จริงๆมาจาก en fråga นะ แต่ถ้าเกิดว่าคำถามหลายๆคำถามก็จะกลายเป็น flera frågor นะคะ เสร็จแล้วก็ที่จะต้องรู้จักกันก็คือ frågeord ord เนี่ยคือคำใช่ไหมคะ fråge ก็คือมาจาก fråga เนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเขาจะเอามารวมกับคำว่า ord เขาก็เลยเปลี่ยนเป็น ge นิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้น frågeord ก็คือคำที่ใช้ถามนั่นเองนะ คำสั่งนะคะเขาก็บอกมาว่า skriv rätt frågeord i meningarna Välj mellan นะคะ ก็คือให้เขียนคำที่ใช้ถามนะคะ ในประโยคเนี่ยใส่ลงไปให้ถูกต้องนะคะ rätt แปลว่าถูกต้องนะคะ Välj mellan นะคะนี่ก็เป็นคำสั่ง välj ก็คือเลือกระหว่างนะคะก็จะมี 4 คำด้วยกันนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ มีคำว่า när ก็คือเมื่อไหร่ hur อย่างไร vad อะไร แล้วก็ varför ทำไมนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้อ อกันก่อนเลยนะคะ เป็นตัวอย่างนะเขาก็ใส่คำว่า varför เขาก็เอาตรงนี้มาใส่ตรงนี้ varför แปลว่าทำไมใช่ไหมคะ Åkte du till Prag นะ Prag กรุงปรากนั่นเองนะคะก็จะออกเสียงยากนิดนึงเป็น Prag นะแต่จริงๆก็คือกรุงปรากนะคะของสาธารณรัฐเช็กใช่ไหมเป็นประเทศเช็กนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็ถามว่าอ้าวทำไมเธอถึงต้องไปที่กรุงปรากล่ะ อะไรประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วมาดูข้อ B กันนักเรียนว่าควรที่จะใช้คำที่ใช้ถามอะไรนะคะ Kom du hit med buss eller tåg จุดจุดจุด Kom du hit med buss eller tåg มาที่นี่ด้วยรถบัสหรือรถไฟนักเรียนจะใช้คำไหนคะ ตอนนี้เราตัดคำว่า varför ทิ้งไปก่อน เพราะว่ามันใช้ไปเรียบร้อยแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะเอาไงดี när เมื่อไหร่เธอมาที่นี่ด้วยรถบัสหรือรถไฟ มันได้ไหมคะประโยคแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราเอา hur ดีกว่าใช่ไหมอย่างไร คุณมาที่นี่อย่างไรด้วยรถบัสหรือรถไฟอย่างนี้มันดูแบบไงคะ make sense หน่อยใช่ไหมครูก็พิมพ์ลงไปนะคะ hur นะคะตัวใหญ่นิดหนึ่งนะคะไว้ข้างหน้าตรงนี้นะคะ ก็สรุปก็คือประโยคนี้ก็คือ Hur kommer du hit นะคะ เธอมาที่นี่ได้อย่างไร med buss eller tåg นะมาด้วยรถบัสหรือรถไฟนะง่ายๆนะนักเรียนนะ ต่อมาข้อ C นะคะ går tåget รถไฟไปรถไฟไป เราจะถามยังไงคะให้มัน make sense ตัวนี้ อะไรรถไฟไป อะไรรถไฟไป ดีไหมคะ ไม่น่าจะใช่ หูรถไฟไป อย่างไรรถไฟไป ไม่น่าจะถามกันอย่างนี้ถูกไหมคะ เดี๋ยวครูขีดค่าก่อนตรงนี้เราใช้ไปแล้วใช่ป่ะ ทีนี้ก็เหลือ när กับ vad när ก็คือเมื่อไหร่ เมื่อไรรถไฟจะไป หรือเมื่อไรรถไฟจะออกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเราใช้ när เนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ ก็ท่านะถูกต้องนะคะ När går tåget นะแล้วก็จำไว้เลยค่ะประโยคนี้ค่ะ När går tåget När går bussen นะคะเมื่อไรรถบัสจะออก เมื่อไรรถบัสจะไปนะคะ ข้อ D นะคะ อันนี้เราขีดทิ้งหนึ่งอันจึ๊บ ข้อ D ก็จะเหลืออะไรนะคะ ก็เหลือตัวเดียวนะ vad <laughs> แล้วก็ใส่ไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูคำแปล นะคะ เดี๋ยวครูนั่นให้ตรงนิดนึงให้สวยงามด้วยนะคะ อ่ะ Vad vill du göra på din semester นะคะโอ้โหได้เลยใช่ไหมคะ ได้เลยเขาพูดกันอย่างนี้นะคะ คุณจะทำอะไร หรือคุณอยากจะทำอะไร วันหยุดพักผ่อนของคุณ วันหยุด semester นะ วันหยุดฤดูร้อนจริงๆอาจจะไม่ต้องฤดูร้อนก็ได้ วันหยุด holiday ดีกว่าวันหยุด holiday ของคุณ เพราะฉะนั้นใส่ vad ก็คืออะไรนะ อะไรที่คุณอยากทำนะคะ อันนี้ก็เป็นไงคะ make sense ก็น่าจะถูกนะคะ ไม่น่าจะผิดหรอกอันนี้ง่ายมากเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เรามาต่อกันด้วยนะคะ frågor med verb นะคะ ก็คำถามที่เริ่มต้นหรือขึ้นต้นด้วยคำกริยา ก็คือพูดง่ายๆ คือเอากริยาเนี่ยมาใช้ถามนะคะ เป็นการสร้างคำถามอีกประเภทหนึ่ง การสร้างคำถามประเภทแรกก็คือการที่เราเอาคำที่เป็น frågeord นะคะ หรือคำที่ใช้ถามเนี่ยมาวางไว้หน้าประโยคแบบนี้ ซึ่งจริงๆมีมากกว่า 4 คำนี้นะคะนะมีมากเลยนะ แต่ว่าอันนี้เราก็เป็นแบบที่โรงเรียนระดับ C ให้มานะคะ เราก็อ๋อมันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่เนาะเราก็ค่อยๆทำตามไปแต่ละ step ของเขานะคะ และการสร้างคำถามอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือการใช้คำกริยา ซึ่งครูก็เคยได้อธิบายไว้ในคอร์ส Pre-SFI แล้วนะคะ ว่าการสร้างคำถามโดยใช้คำกริยาเนี่ยคำตอบเนี่ยมันจะมี yes หรือ no เท่านั้นนะก็คือต้องตอบใช่หรือไม่ใช่ก่อนนะคะ คำตอบเนี่ยมันจะแคบลงนะเหมือนเราจะเจาะและเป็นคำถามที่เจาะจงนะคะมี scope เล็กๆว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ ก็สามารถที่จะเอาคำกริยาเนี่ยมาใช้ถามได้ นะ ครูเขาก็บอกว่านะคะ Börja meningen med stor bokstav och avsluta med frågetecken นะคะ ในการสร้างคำถามเนี่ยก็จะต้องเหมือนเช่นเคยนะ เหมือนกับการสร้างประโยคนะคะ ก็จะต้องเริ่มต้นด้วยอักษรตัวใหญ่ใช่ไหมคะ แล้วก็จบลง avsluta แปลว่าจบลงนะคะ ด้วย frågetecken นะคะ แต่เราต้องใช้เครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายคำถามปิดท้าย เราอย่าไปใส่จุดหรือ punkt ธรรมดานะ เข้าใจไหมเหมือนตัวนี้เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมทุกคำทุกประโยคเป็นไงคะ มีเครื่องหมายคำถามปิดท้ายนะคะ เราจะมาเขียนถามลอยๆเหมือนในภาษาไทยแล้วหายไปเลยได้ไหมคะ ไม่ได้เราต้องปิดท้ายด้วยเครื่องหมายคำถามนะคะทีนี้เขาให้ถามด้วยคำกริยานะ เป็นการถามแบบคำตอบเนี่ยจะต้องเป็นเขาเรียกอะไร ปลายปิดใช่หรือไม่ใช่นะคะ มาเริ่มนะคะ ข้ออดูตัวอย่างก่อนนะคะ Du reser mycket เธอเที่ยวมากจริงๆ อันนี้นี่คือได้เลยใช่ไหมเป็นประโยคบอกเล่าถูกปะเรียงถูกมากเลยประธานกริยา แล้วตรงนี้ก็เป็นส่วนขยายนะบ่งบอกถึงความมากน้อยใช่ไหมคะ เป็นส่วนหนึ่งของ adverb นะหรือ adverbial นะคะ ทีนี้เขาไม่ได้อยากได้ประโยคบอกเล่าถูกไหมเพราะว่าอันนี้คือ frågor med verb เขาต้องการประโยคคำถาม แล้วก็จะเป็นประโยคคำถามที่ขึ้นต้นหรือสร้างจากคำกริยานะ เพราะนั้นเขาก็เลยเอาคำว่า reser มาไว้ข้างหน้าถูกไหมกริยาไม่ใช่ลำดับที่2แล้วนะคะ ตอนนี้นะเพราะเราจะสร้างคำถาม เราก็เอาคำกริยามาไว้ข้างหน้านะคะ reser แล้วจากนั้นเราก็ประธานเลย du du ใช่ไหม reser du นะกริยาก็ต่อด้วยประธานนะคะ ประธานนี่ต้องอยู่ติดกริยาเสมอ ไม่ว่าจะอยู่หน้าหรืออยู่หลังนะ แต่ในกรณีนี้นะคะ ก็คือกริยาเด่นใช่ไหมเพราะว่าเราจะสร้างคำถามจากกริยา เราก็ให้ประธานมาติดข้างหลังนี่ แล้วที่เหลือเราก็ใส่คำที่เหลือไป ก็ mycket ก็กลายเป็น reser du mycket โอ้เธอเที่ยวมากเหรอ จากเธอเที่ยวมากนะ เป็นประโยคบอกเล่ากลายเป็นเธอเที่ยวมากเหรอ เธอเที่ยวเยอะเลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นคำตอบมันก็จะต้องบอกไงคะ ja eller nej ถูกไหม เป็นคำตอบที่แบบว่าปิดนิดหนึ่งนะ มีไม่ได้มีเขาเรียกอะไรคำตอบที่ปลายเปิดไม่ต้องบรรยายอะไรมาก ใช่หรือไม่ใช่ เดี๋ยวจะบรรยายต่อไปก็เรื่องของเธอนะ แต่ต้องมีคำว่าใช่หรือไม่ใช่เป็นคำตอบก่อน เดี๋ยวมาดูข้อ B นะคะ Följa โอ้ย เดี๋ยวครูย้ายก่อน Följa med du vill ทีนี้มันก็อาจจะดูแบบลึกลับซับซ้อนนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องหาคำกริยามาขึ้นต้นใช่ไหมคะคำกริยาเนี่ยดูท่าแล้วเหมือนจะมีสองคำ มีคำว่า vill ที่แปลว่าอยากใช่ป่ะ want ในภาษาอังกฤษ และเสร็จแล้วก็จะมี följa med นะ följa med แปลว่าตามมา แต่เรารู้อยู่ว่าเราต้องให้เกียรติคำกริยาช่วยคำกริยาช่วยเราจะต้องเอามาไว้เป็นแบบจุดเด่นเป็นตำแหน่งที่หนึ่งเสมอ เพราะนั้นครูก็ขอให้ vill มาก่อนแล้วกันเพราะครูรู้ว่าคำนี้เป็นกริยาช่วยใช่ไหมคะ vill เสร็จแล้วก็ต่อด้วยประธานมีประธานมานิดหนึ่ง แล้วก็ต่อด้วยคำที่เหลือ följa med นะคะแล้วนักเรียนอย่าลืมนะคะมี frågetecken ด้วยนะคะ Frågetecken ตัวนี้เรียกว่า frågetecken นะคะนักเรียนนะ แต่ไอตัวนี้พวกนี้เรียกว่า frågeord นะคะคำที่ใช้ถามว่า för hur när vad นะคะ อย่าจำสับกันนะคะ ต่อมานะคะ Du kan boka en biljett till mig นะ Du kan boka en biljett till mig โอ้โห อันนี้มันเป็นประโยคที่สมบูรณ์เลยนะคะ แต่พอดีเป็นประโยคบอกเล่า ทีนี้เราจะทำให้เป็นประโยคคำถามโดยใช้คำกริยา เราก็ดูสิคะคำกริยามีอะไรบ้างดูนี่ไม่ใช่นี่สรรพนามต่อมาเราก็มาพิจารณา kan kan นี่ใช่เลยกริยาใช่ไหมกริยาช่วยใช่ไหม boka โอ้นี่ก็กริยาเนี่ยจบท้ายด้วย a เนี่ยในรูป infinitive เนี่ย boka เนี่ยถ้านักเรียนไม่รู้นักเรียนก็ไปกดที่ Google ก็ได้นะคะแปลว่าจองนะก็เป็นคำกริยาเหมือนกันเนาะลักษณะของมันเนาะ en biljett โอ้โหคำนามกลุ่ม en เป็นคำนามมี en ขึ้นเนี่ยเป็นคำนามไม่ใช่คำกริยาแน่นอนเราก็ตัดทิ้งไปได้นะคะ till mig โอ้โหมี till โอ้ครูสอนไปแล้วถ้ามี till มี åt มี för นะแล้วก็ตามด้วยอาจจะเป็นชื่อคนก็ได้หรือเป็นสรรพนามก็ได้อันนี้แสดงว่าเป็นกรรมถูกปะเป็นกรรมประเภท direct object หรือว่ากรรมรองนั่นเอง ทีนี้เราจะสร้างประโยคจากคำกริยานะครูก็หากริยาก่อนนะครูได้ละ kan กับ boka แต่ครูต้องให้เกียรติ kan ก่อนใช่ไหมเพราะว่า kan เป็นกริยาช่วย kan เสร็จแล้วก็ต้องหาประธานเขาหน่อยดูแล้วกันนะ till mig mig นี่เหมือนหยอกนะเหมือนแปลว่าฉันเหมือนกันแต่ไม่ได้อยู่ในรูปประธานนะคะเราก็เลยไม่เอานะ Kan du เสร็จแล้วก็ต้องเป็นกริยาอีกตัวหนึ่งที่ตามมานะคะ Kan du boka นะ boka vadå อะไรแล้ว boka อะไร en biljett อันนี้เป็นกรรมนะ en biljett นะคะคือตั๋วเนี่ยเป็นกรรมเพราะว่าโดนจองถูกปะแล้วก็เสร็จแล้วมันมีกรรมรองอีกด้วยนะคะกรรมตรงแล้วเสร็จแล้วก็มีกรรมรองก็คือ till mig เสร็จแล้วนักเรียนก็ต้องใส่ frågetecken ด้วยไม่งั้นมันจะดูไม่เป็นประโยคคำถามนะคะเห็นไหมนักเรียนได้แล้วนะคะประโยคคำถามอีกหนึ่งประโยคนะ Kan du boka en biljett till mig คุณช่วยจองตั๋วสักใบให้ฉันได้ไหมนะคะ มีกรรมสองตัวนะอันนี้กรรมตรงแล้วก็อันนี้กรรมรอง ง่ายไหมคะไม่ยากเลยเนาะเสร็จแล้วนะคะ i London du har varit นะ i London du har varit นะในประเทศลอนดอนเธอ har varit นะคะก็คืออันนี้ก็ อันนี้ยากนิดหนึ่ง เป็นคำกริยานะคะเป็นคำกริยาช่วยแล้วก็ตามด้วยกริยาในรูป supinum ใช่ไหมคะแต่เราก็ไม่ยากเราก็ใช้หลักการเดิมเราก็หาคำกริยาของกริยาช่วยแล้วก็เอามาก่อนเลย har เสร็จแล้วเราก็ใส่ประธานให้เกียรติประธานนิดนึงเพราะต้องอยู่ติดกริยา หาดูแล้วเสร็จแล้วก็กริยาตัวที่สองค่อยมาตรงนี้นะคะ har du varit แล้วเสร็จแล้วก็เป็นบริบทตามมานะคะ ลอนดอนแล้วก็อย่าลืม frågetecken นะคะ เพราะฉะนั้นประโยคของมันก็จะประมาณว่า Har du varit i London นะคะคุณเคยไปประเทศลอนดอนเอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ประเทศนักเรียนเป็นเมืองนะเมืองหลวงของประเทศอังกฤษใช่ไหมคุณเคยไปกรุงลอนดอนหรือเปล่า เห็นไหมคะไม่ยากเลยในการออกเสียงนะคะหอถ้านักเรียนรอเรือไม่ไหวนักเรียนก็หออย่างเดียวก็ได้นะ Har du varit i London นะคะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องการตอบคำถามกันก่อนนะคะการตอบคำถามเนี่ยมันก็แล้วแต่เราเลยนะ แล้วก็ มันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ย จะ ได้ศัพท์มากแค่ไหนจะรู้จักลีลาการตอบมากแค่ไหนนะคะแต่วันนี้นะคะก็จะเป็นการตอบคำถามแบบ kort svar นะคะอันนี้คืองานที่ครูให้มานะคะ kort แปลว่าสั้น svar แปลว่าคำตอบ kort svar ก็คือคำตอบสั้นๆนะคะ Fyll i svaren på frågorna นะคะ Fyll แปลว่าเติมนะคะ i svaren på frågorna ก็คือเติมคำตอบไปนะคะตามที่เขาถามมานะตามคำถาม frågorna ก็คือคำถามเหล่านี้นะคะ อย่างเช่นนะคะข้อ A นะคะ Reser du mycket คุณเนี่ยเที่ยวมากเหรอเพราะนั้นก็ต้องตอบ yes หรือ no ถูกไหมเพราะว่ามันขึ้นต้นด้วยกริยาใช่ไหมจริงๆมันก็รู้โดยเซนส์อยู่แล้วนักเรียนว่าอันนี้จะต้องตอบใช่หรือไม่ใช่หรือว่าจะตอบแบบบรรยายยาวยืดใช่ป่ะแต่อันนี้มันเป็นคำถามแบบ yes no นะเพราะมันขึ้นต้นด้วยคำกริยาเหมือนที่เราเนี่ยเคยสร้างกันผ่านกันมาเนี่ยนะ อ่ะ Reser du mycket คุณ เที่ยวมากใช่ไหม Ja ก็ตอบว่า ja Ja det gör jag Ja det gör jag นะคะอันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะใช่ฉันทำมัน ทำไมเขาใช้ gör ทำไมเราไม่ใช้ reser Ja, det reser jag นะไม่ใช้นะคะ เพราะว่า reser เนี่ยมันเป็นคำกริยานะทีนี้คำกริยาเนี่ยมันก็สามารถใช้คำกริยาตัวอื่น เช่น gör เนี่ยแทนได้นะ เพราะว่าถือว่าเป็นการกระทำเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่แบบทำอย่างอื่นนะ อันนี้ gör เนี่ยหมายถึงเที่ยวนะคะ เพราะนี่คือการกระทำ gör ก็คือการกระทำเหมือนกันนะคะ Ja, det gör jag นะคะ แล้วพอเขาขึ้นต้นด้วย det นะคะ เหมือนเขาจะ พูดง่ายๆ คือเน้นการกระทำนะคะเขาก็เอา det มา present ก่อน มานำหน้าก่อน det gör jag นะคะ แล้วก็ประธานก็เอาไปไว้ข้างหลังเห็นไหมคะ ลักษณะเป็น omvänd นะคะ det เนี่ยนะคะ จริงๆ ควรจะแปลว่ามันใช่ป่ะ แต่ว่า det เนี่ยแปลทั้งประโยคนี้เลยค่ะ เหมือนเป็นสรรพนามแทนทั้งประโยคนี้เลยนะ ว่า ja พูดง่ายๆก็คือมันก็จะตอบว่า ja jag reser mycket อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะ แต่เรารวบรวมทั้งหมดเนี่ยนะ ที่จะตอบเนี่ยมาเป็น det อย่างเดียว det ก็คือเนี่ย reser du mycket เนี่ย reser jag mycket เนี่ยนะคะ ก็ det gör jag นะคะ gör ถ้าออกเสียงรอเรือไม่ได้ก็ gör เฉยก็ได้ Ja, det gör jag แค่นี้จบละนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูอันอื่นนะคะ ข้ออื่นดูนะคะ ถ้านักเรียนยังไม่ get นะคะ นักเรียนก็แค่ท่อง Ja, det gör jag อ๋อใช่ฉันทำมันอ๋อใช่ฉันเที่ยวมาก หรือจะเป็น Städar du mycket อย่างนี้ก็ได้ Städar du mycket ทำความสะอาดมากเหรอ Ja, det gör jag ก็ใช้คำตอบเดียวกัน gör ก็มาแทนคำว่า städa ที่แปลว่าทำความสะอาดได้เหมือนกันนักเรียนเข้าใจนะคะต่อมา Vill du följa med นะ Vill du följa med คุณจะตามไปด้วยไหมNej ไม่นะ Det vill jag inte นะ ถ้าเป็นครูครูจะเอา vill ขึ้นก่อน Det vill jag inte นะคะใส่จุดด้วยนะ ไม่ใช่ประโยคคำถาม อันนี้เป็นคำตอบเฉยๆทำไมครูเขียนแบบนี้ ทำไมครูเขียนแบบนี้ เนื่องจากเขาถาม vill ที่เป็นกริยาช่วย vill นะคะนะแปลว่าอยากไหม คุณอยากจะตามไปด้วยไหมนะ ครูก็ตอบว่าฉันไม่อยาก ทีนี้ทำไมครูต้องใส่ inte เพราะว่าตรงเนี้ยเขามี nej ก็คือไม่ ถูกปะไม่ แต่ถ้าเกิด nej det vill jag อย่างนี้ไม่ได้ดิ ไม่อ่ะ ฉันอยากไปไม่ได้ ต้องบอกว่าไม่ ฉันไม่อยากไป ถูกปะเพราะฉะนั้นถ้า vill ขึ้นนักเรียนก็ตอบ vill ถ้า ja ก็ det vill jag หรือ det gör jag ก็ได้นะ det gör jag ก็ได้แล้วแต่นะคะต่อมานะคะ Kan du boka en biljett till mig คุณช่วยจองตั๋วสักอันสักใบให้ฉันได้ไหม Ja ได้ใช่ปะ Det Det อะไรดี Det kan jag เพราะว่าถาม kan แล้วก็ขึ้น kan เลยนะคะ Ja, det kan jag หรือ Ja, det ska jag göra อย่างนี้ก็ได้นะคะ คืออะไรที่มันเกี่ยวกับการกระทำแต่ถ้าง่ายๆ คือเขาถาม kan มาเราก็ kan ตอบไปเลย แล้วนักเรียนก็จำเป็นไหมที่จะต้องใส่ inte ไม่จำเป็น เพราะว่าเราตอบ ja ไปใช่ปะว่าได้ไง ใช่ไหมคะ Har du varit i London นะคะ คุณไปเคยไปที่กรุงลอนดอนไหม แต่ทีนี้คำตอบคือ nej det ขึ้น det ก่อนเลยนะคะ ก็ถาม har เราก็ใส่ har สิคะ ตัวเล็กนะ เพราะว่ามันต่อจาก Nej, det har jag ก็ถามดูแล้วก็ต้องตอบ jag ใช่ป่ะ Har du varit i London? Nej, det har jag inte ก็ฉันไม่เคยไปนี่ฉันก็ต้องมีคำว่า inte ด้วย ถูกไหม Nej, det har jag inte หรือ Nej, det har jag inte varit ก็ได้ แต่มันจะยาวเกินไปเขาให้ตอบแบบสั้นๆ ใช่ไหมอ่ะต่อมา Ska du åka med tåget? คุณจะไปโดยรถไฟเหรอ คุณจะขึ้นรถไฟไปเหรอ Ja, det อะไรดีคะนักเรียนนะ อันนี้จะยากหน่อยนะ ถ้านักเรียนไม่เคยนะ Det อะไรดี มันขึ้น ska อ๋อ det ska jag göra ดีกว่า เออ อย่างนี้ก็ได้นะ เออ เพราะว่า göra ใช่ เพราะว่าฉันจะทำมัน เพราะว่า göra เนี่ยสามารถที่จะไปแทน åka ที่เป็นคำกริยาได้ เหมือนคำว่า gör ตรงนี้ไปแทน resa ตรงนี้นะคะ แต่ทีนี้มันขึ้น ska เขาก็ตอบ ska ja, det ska jag göra อ๋อหรือ ja, det ska jag åka med tåget อย่างนี้ก็ได้ ยาวไปเลย แต่ถ้าเกิด ja, det ska jag åka มันทะแม่งทะแม่งนะ เป็น ja, det ska jag göra ก็คือเดี๋ยวฉันจะทำฉันจะไปขึ้นรถไฟ ฉันจะโดยสารรถไฟไปอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ นักเรียนลองดูนะคะ pattern มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า göra ที่แปลว่าทำเนี่ยมันไปแทนกริยาที่เป็นการกระทำแบบอื่นๆได้นะคะนะคือตัวนี้มันไม่เจาะจงนะ แต่มันไปแทนได้นะคะเขาถาม ska มาครูก็ใส่ ska กลับใช่ไหมเออต่อมานะคะ Har du packat väskan นะคะ คุณได้แพ็คกระเป๋าหรือยังHar du packat väskan? Ja, det นะ อันนี้ไม่ต้องใช้ inte นะ เพราะว่าเราได้ทำมันเราไม่ได้ปฏิเสธนะ Ja, det har jag gjort อ่ะครูเอางี้ดีกว่า Ja, det har เขาถามหาครูก็ขึ้น har ใช่ไหม Ja, det har jag เขาถามดูฉันก็ตอบ jag แล้วกัน Packat Packat คุณจะบอกว่า ja, det har jag packat อย่างนี้ก็ได้ แต่ว่ามันไม่ใช่อย่างที่เขาพูดกันนะ ทีนี้ packat เนี่ยนะ มันเป็นกริยาในรูป supinum เราจะใช้ göra แทนละคราวนี้นะ ทีนี้ göra ในรูป supinum ก็ต้องเป็นในรูปของ gjort ใช่ไหม Ja, det har jag gjort อ๋อเป็นไงคะ อย่างนี้เลยตอบสั้นๆอย่างนี้เลย นักเรียนเข้าใจไหมอันนี้อาจจะยากนิดนึงสำหรับคนที่แบบไม่รู้วิธีการพูดเท่าไหร่ใช่ป่ะ แต่ก็ประมาณนี้ก็ถูกต้องนะคะนักเรียนนะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ท่องไง เขาถามหามานักเรียนก็ตอบหานะตอบอันนี้เป็นวิธีการตอบแบบสั้น Ja, det har แล้วเขาถามเป็นรูปอะไรอ่ะเป็นรูป supinum นักเรียนก็ใส่รูป supinum เขาถามมาเป็นรูป future หรืออนาคต ska ยังไม่เกิด นักเรียนก็ตอบ ska แล้วไอ้เจ้า göra นักเรียนจะมาเป็น gjort gjorde หรืออะไรได้ไหมไม่ได้นักเรียนก็ต้องอยู่ในรูป infinitive เพราะว่ามันต่อหลัง ska ที่เป็นกริยาช่วย มันก็ต้องเป็นรูปที่จบท้ายด้วย r นะคะ คือมันก็ไวยากรณ์มันก็ไม่ได้แบบอธิบายได้ทุกอย่าง แต่ว่ามันก็ยังพอมีหลักการนะคะ ให้เราได้เข้าใจได้บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวนักเรียนลองกลับมาทบทวนกันแล้วก็ท่องตรงนี้ให้ได้นะคะ เพื่อที่จะเตรียมเอาไว้ตอบนะคะ ตอบแบบเร็วแบบฉับพลันนะคะ วันนี้นะคะครูก็หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะคะการตั้งคำถามนะ ทั้งด้วยเจ้า Frågeord นะคะ โดยใช้คำที่ใช้ถาม หรือใช้คำกริยาที่ใช้ถามนะคะ ใช้คำกริยาที่ใช้ถามก็ได้ หรือจะเป็นแบบการตอบแบบสั้นๆนะ โดยการเล่นไปเล่นมากับคำกริยาเนี่ยนะคะ ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ วันนี้ครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ หวังว่านักเรียนคงจะกลับมาทบทวนกันนะ สวัสดีค่ะ